เรือฟริเกตในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ทางทะเลที่มีความสำคัญยิ่งของกองทัพเรือไทย โดยได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพสูงทั้งด้านการรบ การลาดตระเวนและการป้องกันภัยทางอากาศเรือฟริเกตสมัยใหม่มีขีดความสามารถหลากหลาย และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเสริมสร้างกำลังรบทางเรือของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า จึงให้ความสำคัญกับการจัดหาและพัฒนาระบบอาวุธบนเรือฟริเกตที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามและการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติในทะเลอย่างมั่นคง เรือฟริเกตของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์สามมิติที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและทางผิวน้ำได้ในระยะไกล พร้อมระบบสื่อสารและควบคุมการรบแบบรวมศูนย์ที่ทันสมัย ซึ่งสามารถบูรณาการข้อมูลจากเรือรบลำอื่น เครื่องบินตรวจการและฐานทัพเรือได้แบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและการรบในสถานการณ์จริง นอกจากนี้ระบบอาวุธที่ติดตั้งบนเรือฟริเกตรุ่นใหม่ยังประกอบด้วยจรวดต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแนวดิ่ง Vertical Launch System ปืนใหญ่เรืออัตโนมัติและระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส Close In Weapon System สำหรับป้องกันภัยคุกคามระยะประชิด เช่นขีปนาวุธหรือโดรนโจมตี หนึ่งในเรือฟริเกตรุ่นที่ถูกจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า คือเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เช่นเกาหลีใต้จีนหรือยุโรปซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคเช่นระบบขับเคลื่อนไฮบริดเพื่อลดเสียงและลดการใช้พลังงาน ตลอดจนโครงสร้างเรือที่ออกแบบตามหลักสตีลเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศักยภาพของเรือฟริเกตไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ยังรวมถึงความสามารถในการบรรทุกเฮลิคอปเตอร์สำหรับภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ และระบบไร้คนขับสำหรับลาดตระเวนใต้น้ำและตรวจจับทุ่นระเบิด ซึ่งทำให้กองเรือฟริเกตไทยกลายเป็นกำลังรบที่มีความยืดหยุ่นสูง ในยุคที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางด้านความมั่นคงและภัยคุกคามทางทะเล การที่ประเทศไทยพัฒนาเรือฟริเกตที่มีขีดความสามารถสูงในปี สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศและรักษาเสถียรภาพในทะเลอันดามันและอ่าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพเรือไทยยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเจ้าหน้าที่และลูกเรือให้มีความชำนาญในการปฏิบัติการร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดจนมีแผนฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือต่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เรือฟริเกตไทยในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย ความพร้อมและอธิปไตยทางทะเลของชาติไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง